เป็นไร เป็นไรอะป๋า ฮะไม่มายัง
ยัง
คุณน้องใช่ทำให้ทำอะไร
อ่า
แฟนกัน โอเคปวดหลัง เป็นไรอ่ะ
รักษาไม่หาย
รักษาไม่หาย ผมไม่ใช่หมอนะแต่อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้และช่วยฟรีทุกท่านแหละเนาะ อ่ะผมบอกมาก่อนสิดูก่อนเป็นไร เห็นมดปวกงูอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเขาอ่ะ ไปทำอะไรกับเขาบ้างไหมบ่ะ ฉีดมดฉีดปวก
เด็กๆอะค่ะ
ตีงูอะไรประมาณนั้นอ่ะ
งู
ก็ไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้อ่ะ แต่มดกับปวกนี่ล่อประจำเหรอ
อ่าตอนเด็กน่าจะ แต่ตอนโต
ฉีดเหรอ
ไม่อะค่ะบี้เอา
บีเอา มดกับปวกอ่ะ เออนั่นน่ะเจ้ากรรมเขาเป็นอย่างนั้น
ก็
แต่งูไม่รู้ชาติไหนนะเข้าใจความหมายไหมงูไม่รู้แต่มาแน่
แต่หนูเคยตีตะขาบอะค่ะ
ยังไม่มาแต่ขายยังมาเดี๋ยวคงจะมาวันหลัง ค่อยๆเขาก็เจ้ากรรมเขาค่อยๆทยอยมาเข้าใจไหม อันนี้ผมเห็นทำที่ทำไม่เป็นน่ะเข้าใจความหมายไหมที่ทำให้เราปวดน่ะคือมดปวกกับงูเข้าใจปะ เออ ปวดอยู่ใช่ไหม โอเค
แต่ไม่ได้ทำนาน
เดี๋ยวเคาะให้ ไม่เป็นไรเจ้ากรรมนานไม่นานไปทำไว้มันก็มานั่นน่ะ เออ เอา คิดให้แล้ว เดินดูที่หลังหายยัง เดินเลย
สะบัดแขนได้
หายยัง เป็นไง ก้มลง ก้ม ออก อ้าวลุกเดินดู ปวดยัง เบายัง อ่ะลงมือ ข้าพเจ้า จะไปชำระหนี้สงฆ์ ให้มด งูปวก ทำเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 1,000 วัดไหนก็ได้ วัดไหนก็ได้ ขอให้ มดปวกงูที่ข้าพเจ้าทำกรรมไว้โมทนาด้วย
รถตกงู ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มทำวันไหนแรกๆก่อน
เริ่มทำพรุ่งนี้
เริ่มทำพรุ่งนี้ก็ขอให้ เบาด้วย สาธุ เดินดูสิลงอย่าง เป็นไง เบาลงไหม
เรา
บางทีกรรมเยอะเลย เอาก็มา ตรงไหน
ช่วงนี้
อยู่นี่แหละเคาะหน่อย อะไรต้องโดนจุดหมด อ่ะเดิน
กระดูกอีก
มันเบาหรือเปล่าเราเช็คแค่นั้น ถ้ามันเบาลงมันปวดน้อยลงก็ถูกทางแล้ว ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิม ก็เป็นตรงนี้แหละ ก้มลง ตรงนี้ใช่ไหม ถีบหน่อยนะอุ้ย อ่ะเดินดูสิ เบาลงไหม เบาลงก็จบแล้ว คือมันดูเจ็บหรือ เจ็บหรือหายเจ็บเข้าใจไหมหนักหรือเบามันก็แค่นั้นน่ะ คือมันพิสูจน์แค่นี้ ปวดกับไม่ปวด เจ็บกับไม่เจ็บถูกต้องไหม จริงไหมตอนเนี้ย ไอ้สิ่งก่อนทำมันปวด แล้วตอนเนี้ย มันหายหรือยัง
มันเบายังไม่หายปวดแต่มัน
มันเบา อ้าว0 ถึง 100เนี่ยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
10%
มันเบานี่หมายถึงว่าฟังให้ดี ปวดระยะแรกตอนแรกเราปวดหนักไหม ก่อนทำนะก่อนทำมาปวดหนักไหม
ก็ยังไม่หนักมาก
อ้าวยังไม่หนักมาก
ใช่แต่รู้แต่ปวดแบบปวดตื้อๆปวดเรื่อย
ป วดเรื่อยๆแล้วตอนนี้ มันหายปวดเรื่อยๆยัง
ๆมันเบาแล้วเบา
เบาแล้ว
ใช่
มันเบาขนาดไหน
เบาประมาณ10%นะคะจากที่ปวด
ความรู้สึกมันเป็นไงเราไม่พูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่ะ
มันเบายังไงตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
ปวดน้อยปวดน้อยน้อยกว่าที่เป็นอยู่ตอนแรก
ปวดน้อยกว่าที่เป็นอยู่ตอนแรก
ใช่
เนี่ยเห็นไหมถึงให้ไปทำเป็นพันน่ะ ก็แสดงว่า
พันครั้งหรือว่าพันบาท
ไม่พันครั้งอะไรล่ะ1,000 บาทพอแล้วจะพันครั้งจะไปไหวล่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหมเจ้ากรรมเราเยอะไง อ่ะตอนนี้เริ่มเบายัง
ค่ะ
ตอนนี้ที่คุยอยู่อะ ดูอาการเราอะมันเริ่มเบาหรือยัง
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นตอนนี้การปวดน่ะ ให้นึกถึงการปวดนะ ตอนนี้ยังมีการปวดขึ้นมาอยู่อีกไหม
ไม่อะค่ะมันก็ยัง เบายังคงเดิม
เบาคงเดิมคือยังไม่มีการปวดตืดตืดตืดเป็นระยะถูกต้องไหม อันนี้เข้าใจไหมที่ได้ยินอยู่ใช่ไหม ฟังให้ดีผมจะถามประโยคนะ เราบอกว่าก่อนทำพิธีเราจะปวดเป็นระยะ ปวดเหมือนถูก
ปวด
จิ๊ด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 อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ถูกต้องไหม
ตื้อ
เราจะปวดจิ๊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 ดอย่างนี้ถูกต้องไหมทำให้เราปวด
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมทำพิธีเสร็จแล้ว การปวดจิ๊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 ดตรงนี้มีไหม
ไม่ปวดจริงๆ
ไม่ปวดจิ๊ดจิ๊ด
แต่ถ้าเราเดินอ่ะมัน
ไม่พูดถึงตอนนั้น
อ่ะฮะ
ณเวลานี้ที่ผมทำพิธีเสร็จเนี่ย การปวดจี๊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 ดมีไหม
ไม่
ตอนนี้ไม่รู้สึกปวดถูกต้องไหม เขาเรียกว่าเป็น 100% แล้ว ไม่ใช่ 10% ฟังให้ดี คุณปวดแล้วตอนนี้คุณหายปวดเนี่ย มันคนละเรื่องแล้วนะ ถ้าสมมติ ถ้าคุณเป็นหมอด้วย คุณทำให้คนเขาหายปวดเดี๋ยวนี้ เขาไม่รู้สึกปวดเนี่ย มันต้องเปอร์เซ็นต์มันต้องเป็น 100% ไปแล้ว เราไม่ต้องพูดถึงเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เราพูดถึงว่าตอนนี้เราไม่ปวดแล้ว จริงหรือเปล่า
ค่ะ
มันจบไหม ไม่ปวดจบไหม จบถูกต้องไหม เราไม่ได้ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ฟังให้ดี ตอนแรกเราบอกเราปวด ก่อนมานั่งเนี่ยก่อนมาหาผมเนี่ย ที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยปวดตรงไหนเราบอกว่าปวดจิ๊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 ดถูกต้องไหมปวดตลอด และผมทำพิธีเสร็จ ผมว่าตีนเหยียบซะด้วยซ้ำไปใช่ไหม หายปวดไหม
ไม่หาย
หายแล้วจะให้ผมทำอะไรกัน ก็มันหายแต่เจ้ากรรมเขาไม่หาย ถ้าคุณไม่ไปทำบุญอย่างที่ผมบอกน่ะที่ผมสื่อกับเจ้ากรรมอ่ะเขาจะกลับมาทำให้คุณปวดหนักกว่าเดิม มันอยู่ที่เราไปทำบุญแล้ว เข้าใจไหมมันไม่ได้จบนะ เพราะเราไปฆ่าเขาไว้เท่าไหร่ใช่ไหม เขาก็ต้องตามมาเล่นเราเท่านั้น เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ เราก็ต้องรีบไปทำบุญอย่างที่ผมสื่อ เข้าใจความหมายไหม ถ้าเกิดเงินเข้าเยอะก็ทำให้จบไปเลย นั่นแหละมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราเอง
ก็เงินยังไม่มี
ไม่มีเราก็ทำทีละ50 บาท 100 ได้เรื่อยๆ
ทยอยทำ
แต่เขาก็ยังไม่ไปนะ
ค่ะ
เขาก็ยังจะทำให้เราปวดได้เป็นระยะอยู่เหมือนกันเพราะถือว่า เขาสื่อเขาต้องการแค่นี้นี่ เขาสื่อมาแค่นี้ผมไม่ได้คิดเองนะ ผมแค่ไก่เกลี่ย เจ้ากรรมนายเวรให้เท่านั้นอันนี้เข้าใจความหมายไหม แล้วก็ช่วยฟรีผมไม่ได้เอาตังค์จริงหรือเปล่า โอเคนะ happy แล้วนะ
ค่ะ
จบแล้วไม่มีอะไรหรอก อันเนี้ยจะให้เรารู้ว่าตอนนี้เราไม่ปวดแล้ว เราก็น่าจะดีใจแล้ว แต่ว่ามันยังไม่จบเราต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้จบอ้าวถามอีกทีตอนนี้ที่นั่งตอนเนี้ย มันหายปวดหรือยัง
หายแล้ว
อ้าวหายปวดแล้ว happy ไหมล่ะแฟนอะ หายปวดแล้ว อันนี้แต่เข้าใจใช่ไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรมันต้องทำให้ เขาจบ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็กลับมาเล่นเราอีกสิ นี่ผมแค่ไกล่เกลี่ยแล้วนะ เพียงแต่ผมอาจจะคุยกับ งูอาจจะคุยกับปวกมดได้วิญญาณน่ะว่าเขาจะเอาอะไรเขาบอกไปทำบุญให้เขาซะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขากลับมาเล่นอีกเข้าใจไหม เราแค่ปล่อยชั่วคราว เหมือนนักโทษอ่ะปล่อยชั่วคราว ถ้าไม่ทำก็จับมาเล่นให้เราปวดเข้าใจไหม อ้าวโชคดีนะไม่มีอะไรอธิบาย